สวัสดีค่ะ วันนี้หัดศิลป์จะพาไปเช็คอินที่แลภูดูนาคาเฟ่ บอกไว้ก่อนเลย ทางเข้าโหดพอสมควรวัดใจเรามาก แต่ยังเราเพื่อให้ได้เช็คอิน สู้สิคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหม ในที่สุดก็ถึงจ้า วัดใจกว่านี้ก็คือ ร้านปิดค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ลูกเจ้าของร้านมารับแทน น่ารัก รู้สึกเหมือนจะได้รับการฝึกฝนการเป็นพนักงานต้อนรับมาแล้วนะคะ entertain เก่งมาก บางทีจุดขายอาจจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ยฉันรักเขา
ทำไมเขาหน้าตาดีขนาดนี้ เป็นไงล่ะ take care สุดๆ เด็กเอ็นนะเราอะ น้องก็พาทัวร์สถานที่ประหนึ่งว่ากลับมาอีกครั้งนะ รับรองประทับใจแน่ ถ้าใครอยากหลีกหนีสังคมเมืองที่ต้องการความสงบ นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะคะ ส่วนตัวก็รู้สึกดีเหมือนกันที่ได้มาเจอพื้นที่แบบนี้
เฮ้ย ไปไหน
บรรยากาศแบบนี้คิดถึงตอนเป็นเด็ก เล่นตามท้องไร่ท้องนา ถ้าจะกลับไปเล่นตอนนี้ก็คงจะแก่เกินไปค่ะ ครีครี ทุกคนบรรยากาศดีมาก ขนาดร้านปิดยังฟินขนาดนี้ ถ้าร้านเปิดจะฟินขนาดไหน พูดไปแล้วก็เสียดาย อยากเจอบรรยากาศแบบนี้ตอนมาถึงจังเลย มันต้องฟินมากแน่ๆ เฮ้ย ว่าแล้วก็เสียดาย ว่าแล้วก็ถ้าใครต้องการชาร์จพลังบวก รับรองกลับไปเต็มปอดแน่ๆ ช่วงเวลาที่เรามานะคะ ประมาณบ่าย 3 โมงเย็น ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
คือแบบ บรรยากาศดี
ส่วนตัวคิดว่ากำลังดีเลยค่ะ ที่นี่สงบมากจริงๆ ต้องเป็นคนที่อยากมาพักผ่อนจริงๆนะคะ ถึงจะได้มา เพราะไม่ใช่ทางผ่านที่ไหน ไม่ติดถนนใหญ่ ต้องตั้งใจมาจริงๆถึงจะได้มา
ไปไปไปเที่ยวไปเที่ยว นี่มา
ไป พาเที่ยวหน่อยเจ้าของบ้าน ไป
ไม่ตามมา อ่ะ มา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 
ตอนนี้พนักงานก็ทำหน้าที่พาเรามาจนถึงสุดทางแล้วนะคะ เล่นกับหมา หมาก็เล่นด้วยสิคะ รออะไร เธอเป็นพนักงานต้อนรับที่ดีมากเลย โอ้ย ฉันออนซ้อนหมาเขา ไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะ พนักงานต้อนรับคนเก่ง ไหนๆก็มาแล้ว ถ่ายรูปจักหน่อย บ๊ายบายนะ พนักงานต้อนรับ